เราก็ได้คุยกับทางการจีนแล้ว แล้วจีนเนี่ยมีการยืนยัน อย่างเป็นทางการนะคะ เรื่องว่าถ้าเราส่งตัวอุยกูร์กลับไปเนี่ยเขาจะไม่ต้องถูกดำเนินคดีแล้ว สามารถกลับเข้าไปอยู่กับครอบครัวในสังคมได้ เขาได้ให้คำมั่นสัญญากับทางไทยแล้วว่าทุกคนที่กลับไปจะปลอดภัยนะคะ อันนี้ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่ทำการส่งแน่นอน ถ้าไม่ได้รับการยืนยันแบบนี้หรือทำอะไรที่ไม่เคารพสิทธิของเขา เช่นแบบทำรุนแรงหรืออะไรแบบนี้จี้ไปไม่มี ไปด้วยความสงบเรียบร้อย
เนี่ยทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยก็ได้ออกแถลงการณ์เหมือนประณามไทยกรณีที่เราส่งตัวอุยกูร์ไปที่จีนนะคะในฐานะนายกรัฐมนตรีเราจะยืนยันหรือว่าจะมีท่าทีในเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ค่ะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ เราได้ตรวจสอบตรวจเช็คกันนะคะ ว่าทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของอุยกูร์คือเรื่องที่การที่เข้าประเทศมาแบบผิดกฎหมายใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ที่ไทยเนี่ยติดคุกที่ไทยเนี่ย11 ปีแล้ว ในเรื่องของการเข้าประเทศผิดกฎหมายนะคะ นั่นก็คือการ ลงโทษที่นานแล้ว 11 ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้เช็คข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ก็คือ ยังไม่เคยมีประเทศไหน ประเทศที่3นะคะ ที่จะขอรับตัว เขาเหล่านั้นเพื่อจะไปอยู่ในประเทศนั้นๆเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย ทางประเทศจีนเขาก็ติดต่อมา แล้วก็ มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นคนจีนนะคะ จริงๆถ้าเป็นเรื่องของประเทศอื่นๆเนี่ย เมื่อมายืนยันได้ว่าเป็นประเทศไหนก็ต้องส่งกลับประเทศนั้นนะคะ เราก็ไม่ได้ทำผิดกฎสหประชาชาติหรือว่า กฎสิทธิมนุษยชนแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็การที่เราจะไปเราทราบดีเรื่องสิทธิมนุษยชน การที่เขามาอยู่ที่นี่ 11 ปีเนี่ย มันก็เป็นการละเมิดสิทธิอยู่แล้วว่าเขาก็ถูกกักขังในการที่ เข้าเมืองผิดกฎหมายมา 11 ปีแล้ว แต่ตอนนี้ค่ะเราก็ได้คุยกับทางการจีนแล้ว แล้วจีนเนี่ยมีการยืนยัน อย่างเป็นทางการนะคะ เรื่องว่า ถ้าเราส่งตัวอุยกูร์กลับไปเนี่ยเขาจะไม่ต้องถูกดำเนินคดีแล้วนะคะ ไม่ต้องมีการสอบสวนอะไร แล้วก็สามารถกลับเข้าไปอยู่กับครอบครัวในสังคมได้นะคะ อันนี้แน่นอนว่ารัฐบาลคุยกัน มาสักพักนะคะ แล้วก็เมื่อถูกมีการจัดการที่ดี ของทั้งสองประเทศ ก็จะสามารถทำให้ชีวิตของเขาเหล่านั้นปลอดภัยได้นะคะ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต อาจจะมีการจัดการที่อาจจะผิดพลาดอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่า ครั้งนี้เนี่ยเราคุยกันแล้วก็ตัวดิฉันเองที่ไป Official Visit ที่เมืองจีนนะคะ ก็ได้คุยกับผู้นำในหลายๆระดับแม้กระทั่งรัฐมนตรีด้วยนะคะ ที่เห็นนั่นคือ3ระดับที่คุย แต่พอไปนั่งทานข้าวเนี่ยก็ได้ทั้งคุยกับรัฐมนตรีความมั่นคง ทั้งอะไรคุยด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เขาก็ยืนยันแล้วดิฉันคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เขาได้ให้คำมั่นสัญญากับทางไทยแล้วว่าทุกคนที่กลับไปจะปลอดภัยนะคะ อันนี้ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่ทำการส่งแน่นอน ถ้าไม่ได้รับการยืนยันแบบนี้นะคะ เป็นการยืนยันที่เราต้องประสานกันนะคะ แล้วก็ทางกระทรวงต่างประเทศก็ประสาน แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ smooth ที่สุด ก็น่าจะได้เห็นรูปอยู่แล้วว่ากลับไปเนี่ยได้สู่อ้อมกอดครอบครัวนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็จากนี้เนี่ยทางการจีนก็ยังอนุญาตให้ทางประเทศไทยเนี่ยสามารถ บินไปเพื่อเยี่ยมหรือเพื่อสอบถามได้ว่าอุยกูร์ที่กลับไปแล้วเนี่ยยัง มีความเป็นอยู่มีชีวิตที่ดีไหมนะคะเขาไม่ได้ปิดกั้นตรงนี้กับเราเลยนะคะ เพราะว่าพอ process มันมาถึงแบบนี้แล้วเนี่ย เราส่งไปเนี่ยเราไม่มีทางส่งไปโดยที่คิดว่าส่งไปแล้วไม่ทราบว่าเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงนะคะ อย่างนั้นเราไม่ทำแน่ เราเน้นเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอเรามีความชัวร์เรื่องนี้เราถึงได้ดำเนินการค่ะ
ต่อข้อเสียงวิจารณ์ที่บอกว่า คือการส่งตัวอุยกูร์ไปครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการแลกเปลี่ยนทางการค้ากับทางจีนท่านนายกรัฐมนตรีจะชี้แจงอะไรไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีการแลกเปลี่ยนทางการค้าใดๆกับหัวข้อที่ส่งอุยกูร์ไปเลยนะคะ ไม่มีเลยนะคะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวทั้งสิ้น การที่เราจะคุยเรื่องการค้าเราคุยเรื่องการค้า อันนี้มันเป็นเรื่องของคน ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับสินค้านะคะ คนไม่ใช่สินค้าไม่แลกกันแน่นอน
จะมีการชี้แจงกับทางสหรัฐอเมริกายังไงบ้างไหมครับเพราะเขาก็ออกแถลงการณ์มา
คือจริงก็ต้องมีการอัปเดตข้อมูลนะคะคือทราบว่าหลายๆประเทศเนี่ยติดตามข้อมูลมานะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดที่เราประสานเนี่ยเราประสานอย่างจริงจังและเป็นกิจจลักษณะ เราไม่ได้พูดกันเล่นๆนะคะ ทุกอย่างเป็นเรื่องที่จริงจัง แล้วก็ตัวดิฉันเองเนี่ยที่ไปเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่พูดออก public ในตอนแรกเพราะเป็นเรื่องความมั่นคงด้วยเรื่องรัฐบาลด้วย แต่ว่าดิฉัน carry message นี้ ไปเพื่อคุยและเพื่อไปยืนยันรับรองถึงความปลอดภัยนี้นะคะ เป็นเรื่องที่รัฐบาล รับทราบแล้วก็ต้องการจะทำให้ปลอดภัย ที่สุด ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าข้อขัดข้องแม้กระทั่งตอนเดินทาง หรือทำอะไรที่ ไม่เคารพสิทธิของเขา เช่นแบบทำรุนแรงหรืออะไรแบบนี้จี้ไปไม่มี ไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นภาพมาตั้งแต่ลงเครื่องเลย ก็คือเห็นแล้วว่าเขาได้กลับสู่ครอบครัวเขาจริงๆนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยมันเป็นเพื่อที่เราลองคิดดูนะคะว่าสมมติเกิดขึ้นในประเทศของเรา เราภาพออกไปทั่วโลกแบบนี้แล้วเนี่ย เรา จะพลิกคำที่สัญญากับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะผิดไม่ใช่ผิดแค่กับประเทศเพื่อนบ้านก็จะผิดทั่วโลกก็จะมองเห็นถูกไหมคะเห็นข่าว ค่ะ
มีการกล่าวอ้างว่าทางตุรกีจะรับแต่ว่าสุดท้ายมันเกิดเหตุขัดข้องอะไร
ไม่มีประเทศที่3มา offer ในการจะขอรับตัวอุยกูร์เลยนะคะ อย่างประเทศ ที่ complain เลยไม่มีใครเสนอมาเลยสักคน เพราะฉะนั้นเนี่ยทางจีนเขายืนยันว่าเป็นคนจีน ประเทศไทยก็ต้องส่งกลับคนจีนประเทศจีนอันนั้นคือหลักปฏิบัติปกติเลยค่ะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ